อ่านักเรียนคะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงของสารมีกี่แบบคะ มีกี่แบบคะสองแบบนะคะคือการเปลี่ยนแปลงทาง
กาย
กายภาพกับการเปลี่ยนแปลงทาง
เค
เคมีอ่ะยงยกตัวอย่างสิการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
แม่ไม่เอาอะไรแช่ช่อง
อ่าแม่เอาน้ำน้ำมีสถานะเป็นอะไรคะ
ของเหลว
ของเหลวไปแช่ในช่องฟิตแล้วกลายเป็น
ของ
ของแข็งเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง
ใจ
กายภาพนะคะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงทางเคมีเลยมันแค่เปลี่ยน สถานะมีอะไรอีกขออีกหนึ่งตัวอย่าง แม่สับไก่ไก่เป็นตัวเสร็จแล้วแม่ไปสับสับสับให้มันละเอียดมากกว่าเดิมเปลี่ยนแปลงทาง
แม่ตัด
กายภาพไก่สุกหรือยังไปสับเฉยๆยังนะคะแต่วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ
ยา
การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนักเรียนดูภาพ ภาพนี้เป็นภาพของ
จักรยาน
จักรยานนักเรียนดูสภาพที่มันเป็นยังไงคะ
ขึ้นสนิม
อ๋อทำไมมันขึ้นสนิมมันเป็นการเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ย
ทาง
มันเปลี่ยนแปลงยังไงคะนี่
ทางเคมี
โอ้ทางเคมีเก่งมากนะคะถ้ามันเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมันจะไม่เป็นรูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ทำไมถึงคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เพราะอะไร มัน พูดดังๆเพื่อนไม่ได้ยินเลย
ขึ้นสนิมแล้วมันไม่กลับมาแล้วทำให้เป็นเหมือนเดิมได้
เออมันขึ้นสนิมแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ถึงแม้ว่าเราไปขัดไปถูมันจะใหม่เหมือนเดิมไหมคะ
ไม่
ไม่สีมันหลุดไหมคะ
หลุด
หลุดเก่งมากวันนี้คุณครูก็เลยมีการทดลองที่มันน่าสนุกให้นักเรียนนะคะส่งตัวแทนกลุ่มมากลุ่มละหนึ่งคน
ใคร
หยิบไปเลยค่ะ แล้วก็เอากระดาษไปด้วย กระดาษไปกลุ่มละหนึ่งแผ่น กลุ่มละหนึ่งแผ่นโอเค ไปไปวางไว้ที่โต๊ะนะคะแล้วก็ มาเอาตะเกียงแอลกอฮอล์ กลุ่มละหนึ่งชุด นะคะช้อน ช้อนเอาไปด้วย ที่กั้นลมมาเอาที่กั้นลมด้วยนะคะ ที่กั้นลม ยกไปเลยถ้วยกระเบื้องไปด้วย ช้อนเอายัง กลุ่มละหนึ่ง
เพื่อนให้เอามาหมดเลยเว้ย
โอเค กลุ่มเธอเอาไปหรือยังไม่ใช่เพื่อนเอาไปแล้วเหรอไปดูซิเอามาดูนะคะ สิ่งที่คุณครูให้ไปตอนนี้ยังไม่ให้ทดลองนะคะยังไม่ให้ทดลองคุณครู ให้นักเรียนสังเกต ที่คุณครูใส่ในบีกเกอร์เล็กๆกลุ่มไหนยังได้ไม่ครบ มีไหมคะ กลุ่มไหนยังได้ไม่ครบ ไม่เป็นไรไอ้ผงชูผงชูรสได้ยัง อ่านักเรียนบอกคุณครูทีว่าลักษณะทางกายภาพของผงชูรสมันเป็นยังไง
ของแข็งเป็นเม็ด
อ่า เป็นของแข็งใช่ไหมคะ
เป็นเกล็ดเป็นเม็ดเป็นเกล็ด
เป็นเม็ดเล็กๆแล้วไอ้เป็นเกล็ดเล็กๆเกล็ดมันเป็นรูปร่างยังไง
เป็นหลัง
ให้เพื่อนดูด้วย
ดินเหมือนเม็ดดินเป็นเกล็ด
เกล็ดมันมีลักษณะเป็นรูปร่างยังไงสี่เหลี่ยมวงกลมหรือมันเป็นยังไงดูสิ
กลมๆเป็นเป็นเป็นขีดค่ะ
เป็นแท่งหรือว่าเป็นยังไงคะ อ่าเป็นแท่งสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะสีเป็นยังไงคะ
สีขาว
สีขาวขุ่นทีนี้เราจะมาดูว่ามันเกิดการ ทำการทดลองวันนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือทางกายภาพอ่าทุกคน หลังจากดูวิธีการทดลองแล้วนักเรียนเอาช้อนวางที่ บนตะแกรงแล้วเทผงชูรสลง เทผงชูรสลงไม่ต้องเทลงหมดนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเผา
ทำเลยนะครับ
เทลงไปเลยค่ะ แล้วนักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ
จะจะหมดเลยเหรอทางคุณนี่
อ่าก่อนก่อนทดลองเป็นยังไงแล้วหลังจากทดลองจะเป็นยังไงไม่ต้องใส่เยอะนะคะไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่เยอะ ทางทายไก่ๆน้ำใดบอตอนที่มันอะไร
ขาตะวันใหญ่ทำอันเนี้ย น้ำอะไรเนี้ย
ไหนอยู่ไหน แอลกอฮอล์ตรงไหนหก มันจะบึ้ม มันจะบึ้ม
เสร็จแล้ว
มันจะบึ้ม
เสียมันเสียไปด้วย
ออกไปไปไปไกลๆเลยนะไปไกลๆเลยนะ เออ
โอ้โหเป็นน้ำแล้ว
เอาดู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 การทดลองตึ๊ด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 
ไม่ว่าเป็นน้ำเออแม่นี่ มันไปแล้วโอ้ เป็นน้ำของเลย
อ่านักเรียนดูสังเกตดูว่าผงชูรสจะเกิดอะไรขึ้น
กลายเป็นน้ำค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
นี่ค่ะ
อ๋อสังเกตเห็นอะไร
มันจะเป็นเวลา
จากของแข็งกลายเป็นอะไร
ของเหลว
เออกลายเป็นของเหลว
แล้วอ่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอากระดาษไปใส่นะคะ ตอนนี้คุณครูให้ดู คุณครูให้ดูการทดลองอยู่ อ่า พอมันจะแห้งแล้ว อีกสักนิดนึงพอมันจะแห้งแล้ว ก็ค่อยปิดไอ้นั่นเข้าใจไหมคะ
ปิดด้านใต้
ค่ะ ค่อยเลื่อนอันนั้นออกมาปิด พอมันจะแห้งแล้วนักเรียนค่อยปิดตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ
ตอนนั้นปิดบัวเขาขยับ
เกิดสนุกไหมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
จับนำกัน มันจะเอาออกเลยได้เลย
อ่ะตอนที่มันไหม้มีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม มีอ้าวพอมันไหม้แล้ว นักเรียน ดับที่ตะเกียงแอลกอฮอล์ ดับตะเกียงเลย
ยา
ดับไว้ก่อนโอเค
ฟองเลยอะ สูงมาก หอมมาก
อ่าสังเกตเห็นอะไร ดับเลยค่ะ ดับเลยโอเค
ให้กัด
เป็นยังไงคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง
เค
เคมีมีกลิ่นไหมคะ
มี
อ่าวันนี้สนุกไหมคะการทดลอง
สนุก
อ่า ไม่ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ อ่าสรุปนะคะนักเรียนคะ
ปวดเห็นเลย
ผงชูรส มีสถามีลักษณะทางกายภาพคือเป็นเกล็ดเป็นแท่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
สีขาวขุ่นพอเรานำไปเผาเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเค
ทางเคมี
มีนะคะก็คือมันเป็นอะไร
จาโค แข็ง
มันเป็น เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็น
เป็น อ๋อเป็นของแข็งสีอะไรเผาไหม้แล้ว
สีดำ
อ่ามีกลิ่นด้วยแสดงว่าสารถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไม่สามารถกลับไปเป็น ในสภาพเดิมได้นั่นคือเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง
เค
เคมีโอเค วันนี้จบแล้วค่ะ